มันคือรูปตัดต่อ แฟนคลับยืนยัน ข่าวลือเจนนี่ BLACKPINK เดท วี BTS มั่ว สื่อดัง ออลเคป๊อป ดอท คอม รายงานว่า มีภาพถ่ายของ เจนนี่ BLACKPINK และ วี คิมแทฮยอง วง BTS อยู่ด้วยกัน แพร่กระจายบนโซเชียลมีเดีย และชาวเน็ตกำลังถกเถียงกันอยู่ว่า ของจริงหรือของปลอม ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากข่าวลือเรื่องการเลิกลากันของ เจนนี่และจีดราก้อน ก็ปรากฏว่ามีภาพของเจนนี่และวี อยู่ด้วยกัน เริ่มแพร่กระจายทางโซเชียลมีเดีย ทั้งสองถูกกล่าวหาว่าเดินทางไปเที่ยวเกาะเชจูด้วยกัน ส่งให้เกิดการถกเถียงกัน เกี่ยวกับความจริงของภาพเหล่านี้ บางคนบอกว่าภาพเหล่านี้ถูกตัดต่อมาจากภาพของวี และเจโฮปเพื่อนร่วมวง ในขณะที่คนอื่นอ้างว่าภาพเหล่านี้เป็นเรื่องจริง เพราะพวกเขาสวมชุดที่แตกต่างกัน และเจนนี่เป็นเจ้าของแว่นตากันแดดที่แสดงในภาพ บางคนถึงกับอ้างว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ไขภาพสะท้อนของสภาพแวดล้อมบนแว่นกันแดดของเจนนี่ พวกเขายังอ้างว่าทรงผม แว่นตากันแดด และเสื้อผ้าของแทฮยอง นั้นแตกต่างไปจากภาพที่อ้างว่าถูกตัดต่อ ขณะเดียวกัน ต้นสังกัดของทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด